จะ มาโยกโยกคลอนคลอนในการถือศาสนา ในการเชื่อบุญเชื่อบาปอยู่อย่างนี้ใช่ไม่ได้นะ ต้องเป็นผู้เชื่อบุญเชื่อบาปจริงจังตามทางของศาสดาที่ทรงรู้แล้วเห็นแล้วสอนโลกนะ พระพุทธเจ้าเห็นจริงๆเห็นบาปเห็นจริงเห็นบุญเห็นจริง เห็นนรกทุกประเภททุกหลุมเห็นจริงๆเปรตผีอสุรกายเห็นหมดตลอดสวรรค์พรหมโลกนิพพานเห็นหมดแล้วจึงนำธรรมที่เห็นหมดแล้วมาสอนพวกเราไม่ผิดพลาดที่ผิดพลาดก็คือพวกเราเดียวฟังแล้วหลับหูหลับตาฟังไม่ค่อยตั้งอกตั้งใจฟังท่านสอนไว้ไม่ให้ทำบาปมันก็ทำตั้งแต่บาปสอนให้ทำบุญมันก็ไม่ทำบุญเสียวิ่งเข้าโกโลโกโสเข้าไปสุรายาเมาไปทางนั้นเสียแล้วมันก็มีตั้งแต่ความเดือดร้อนเต็มบ้านเต็มเมืองจะไปจะหนีใคร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนโลกให้โล่งโจงแต่เราทำตัวเองให้โล่งโจงตลอด ไปทั้งหมดทั่วหน้ากันในประเทศไทยของเรายิ่งคอยพากันฟิตตัวใหม่นะ อะไรที่ไม่ดีไม่งามตามทางของจอมปราชญ์ที่นั้นนำสั่งสอนได้รู้ด่าว่ากล่าวตรงไหนให้แก้ไข ถ้าอยากเป็นคนดีถ้าอยากดีเพียงเอากิเลสตัณหามานำหน้าเลวทั้งนั้นอ่ะไม่มีคำว่าดีเลยขอให้ท่านทั้งหลายได้จำไว้วันนี้เป็นโอกาสวาสนาอำนวย